สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้พี่ยามก็จะมาปรับปรุงอินทรีย์วัตถุแล้วก็เติมไนโตรเจนให้กับดินของสวนทุเรียนอันนี้เป็นสวนทุเรียนที่เรามีปัญหาในเรื่องของดินเป็นกรดซึ่งก็พยายามแก้จากการวิเคราะห์ดินล่าสุดเนี่ยดินของเราเนี่ยมีความเป็นกรดอยู่ประมาณสัก 4.6 มีอินทรีย์วัตถุอยู่แค่ประมาณ 1.6% คราวนี้จากข้อมูลการวิเคราะห์ดินเนี่ยเราก็มาดูสภาพต้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพอดินมันเป็นกรดเนี่ยการดึงธาตุอาหารขึ้นบนต้นมันจะไม่ค่อยดี ประเด็นของตัวอินทรีย์วัตถุที่มันต่ำเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการเติมปุ๋ยอินทรีย์คราวนี้เนี่ยในรอบการผลิตของทุเรียนเนี่ยชาวสวนก็จะเห็นว่าเวลาที่เราทำสวนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะไปใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็รอให้ปุ๋ยคอกมันย่อยสลายจนกลายเป็นอินทรีย์วัตถุกลายเป็นฮิวมัสเนี่ยบางทีมันช้า ทางลัดที่เพื่อนชาวสวนสามารถทำได้ก็คือไปซื้อปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีวันนี้เนี่ย พี่ยามจะมาใช้ปุ๋ยของโฟแมนอันนี้เป็นปุ๋ย 2203 มีไนโตรเจนถึง 22% มี organic matter 10% แล้วก็มีโพแทสเซียม 3% คราวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับพวกปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีอื่นทั่วไปเนี่ยสิ่งที่ปุ๋ยโฟแมนเขามีครับก็คืออย่างแรกไนโตรเจนถึง 22% ถามว่า 22% เนี่ยตัวไนโตรเจนเนี่ยเขาเอามาจากแม่ปุ๋ยอะไรเอามาจากแม่ปุ๋ยยูเรีย ไอ้แม่ปุ๋ยยูเรียคือ 4600 เนี่ยปัญหามันคือ 1 มันระเหยเร็ว 2 ถ้าเกิดเราใส่ไปโดยที่เป็นปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มี organic matter ปุ๋ยโฟแมนเขาก็ทำมาเพื่อแก้ปัญหาไงนะครับก็คือให้มันมีธาตุอาหารที่สูงเหมาะสมก็คือถึง 22% เนี่ยดังนั้นก็มีตัว organic matter อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นนวัตกรรมที่เขาไปได้รับรางวัลจากสวิตเซอร์แลนด์ สิ่งที่เขาได้รับรางวัลเนี่ยน่าสนใจก็คือว่า มันเป็นกระบวนการในการเคลือบเม็ดเขาเคลือบด้วยกรดอะมิโน 17 ชนิดมีการเคลือบด้วยกรดอะมิโนมีการเคลือบด้วยอินทรีย์วัตถุครับข้อดีคือพอเขาเคลือบด้วย กรดอะมิโนด้วยอินทรีย์วัตถุเนี่ยหนึ่งก็คือเวลามันย่อยสลายปลดปล่อยเนี่ยมันก็ ให้ตัวอินทรีย์วัตถุไปกับดินด้วยและอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันอยู่ชิดกับตัวเม็ดปุ๋ยเลยเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะจับตัวไปกับตัวธาตุประจุของไนโตรเจนเข้าไปด้วยอันนี้คือตามทฤษฎีมันต้องเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวหน้างานจริงๆเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าลักษณะเม็ด การละลายน้ำการใช้งานเป็นยังไงประโยชน์ของการเคลือบเม็ดปุ๋ยก็คือว่าสามารถจะควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหารได้เขาบอกว่า เขาสามารถจะควบคุมการปลดปล่อยของไนโตรเจนแล้วก็แต่ละเม็ดเนี่ยมีปริมาณธาตุอาหารที่เท่ากันใกล้เคียงกันเพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนชาวสวนมาเลือกใช้ปุ๋ยแบบนี้สิ่งที่เราจะได้คือหนึ่งเนี่ยเราได้อินทรีย์วัตถุ สองเราได้ปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพในการปลดปล่อยธาตุอาหารมากกว่าแล้วก็อันที่3มันง่ายต่อการใช้งานอันนี้ครับก็คือเป็นที่มาของปุ๋ยโฟแมนที่พี่ยามจะเอามาใส่ต้นทุเรียนวันนี้นะครับเป็นต้นอายุประมาณ6ปีซึ่งมีอินทรีย์วัตถุในดินต่ำเวลาที่แตกชุดใบมาเราเห็นว่าชุดใบไม่สมบูรณ์ต้นหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ต้นละประมาณครึ่งกิโลครับประมาณไม่เกินนั้นแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวพี่ยามจะไปใส่ต้นทุเรียนที่อายุประมาณสัก10ปีที่มีสภาพต้นไม่ค่อยสมบูรณ์แตกใบยากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในเม็ดปุ๋ยเขามีอะไรบ้างครับมาดูเม็ดปุ๋ยกันครับนี่ เม็ดปุ๋ยเขาจะเป็นลักษณะของ นี่นะครับคือลักษณะของเม็ดปุ๋ยนะที่เขาปั้นมาจะเป็นลักษณะของเม็ดสีดำๆเนื่องจากเขาเคลือบครับนี่ครับลักษณะของเม็ดปุ๋ยเขาจะเป็นเม็ดปุ๋ยแบบนี้ต้นหนึ่งเดี๋ยวนี้เราจะใส่ประมาณ3ขีดถึง5ขีดสำหรับปุ๋ยของโฟร์แมนนี่อาจารย์แพรวเดี๋ยวจะผ่าเม็ดดูกันหน่อยมันเป็นยังไงโอ้โหมันเล็กมากนี่นะครับลักษณะของเม็ดเห็นไหมเขาจะมีการเคลือบข้างในนี้เป็นยูเรียนะครับ ที่ขาวๆส่วนอันนี้เป็นที่เคลือบด้วยอินทรีย์วัตถุครับอันนี้คือลักษณะของการเคลือบเม็ดของปุ๋ยโฟร์แมนครับเดี๋ยวเราลองมาใส่กันต้นหนึ่งประมาณสักครึ่งโลพอวันนี้พี่ยามจะใส่ให้มันโดนดินเยอะหน่อยนึงอยากให้ปุ๋ยมันลงไปสัมผัสกับดินค่อนข้างเยอะหน่อยนึงครับใส่รอบตรงพุ่มนะครับเวลาใส่ปุ๋ย นี่เวลาใส่เสร็จเดี๋ยวก็ต้อง คาดดินมากบอีกจริงๆแล้วถ้าเป็นปุ๋ยยูเรียทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการจะให้มันย่อยตัวอินทรีย์วัตถุนะเอาใส่ไว้บนกาบเงี้ยดีมากเลยแต่ของพี่ยามเนี่ยเราเลิกมาชั้นหนึ่งแต่อย่าไปใส่บนดินโดยตรงนะครับไม่ค่อยเกิดประโยชน์เราใส่ให้มันบนหญ้าบางๆอ่ะแล้วเดี๋ยวปุ๋ยมันค่อยๆละลายลงไปนะครับจะดีกว่าวันนี้ใส่กันละเอียดเลยนึงจริงๆแล้วชาวสวนทั่วไปเวลาเขาใส่ปุ๋ยเขาก็ยังไงครับเขาก็เอาปุ๋ยมาเสร็จแล้วเขาก็จัดการโรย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 เลยแต่เนื่องจากช่วงนี้ใบที่เราตัดออกมามันยังไม่ย่อยครับ ใบที่เราตัดออกมามันยังไม่ย่อยนี่เราใส่ต้นละประมาณไม่เกินครึ่งโลครับ ก็คือเหมือนการใส่ปุ๋ยยูเรียทั่วๆไปอ่ะแต่ถ้าเป็นทุเรียนเล็กครับแนะนำให้ใส่สักประมาณ1ขีด1กำมือก็พอเดี๋ยวไว้เราใส่แล้วเราค่อยมาตามผลกันอีกทีนึงว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง แต่งกิ่งตัดหญ้านะครับเป็นไปได้ เอาไว้ โคนต้นครับอย่าทำลายสิ่งที่มีค่า เก็บไว้โคนต้นแบบนี้นะครับมันก็จะ มีประโยชน์ช่วยในการคุมโคนแล้วก็เป็นแหล่งเติบโตของพวกจุลินทรีย์ได้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้เราจะใส่กันแค่นี้ครับ ไปต้นอื่นมั่งหว่านรอบๆโคนเหมือนปุ๋ยทั่วๆไปครับเวลาเราใส่ปุ๋ย โอ้เริ่มมีไส้เดือนแล้วหลังจากที่คราวที่แล้วเราปรับปรุงด้วยอินทรีย์วัตถุไปโอ้มีไส้เดือนแล้วเริ่มมีไส้เดือนแล้วเห็นชัดเจนเลย การปรับอินทรีย์วัตถุอันนี้วัตถุประสงค์ที่เราใส่เนี่ยคือต้องการให้พืชได้รับไนโตรเจนมากขึ้นแล้วก็ต้องการเพิ่มอินทรีย์วัตถุด้วยเพราะว่าตอนนี้อินทรีย์วัตถุเราอยู่ที่ประมาณ 1.6 พยายามต้องการตั้งเป้าไว้ที่ประมาณนะตัวเลขสักประมาณ 2.0 ที่เราอยากได้ของปีนี้นะครับ เพราะว่าถ้าได้ 2.0 เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าช่วยในการดูดซับธาตุอาหาร ได้ดีขึ้นขณะเดียวกันตัวกรดเนี่ย ยังต้องปรับปรุงกันต่อ นะครับแล้วผลการปรับปรุงของอินทรีย์วัตถุแล้วก็ ของ pH เนี่ย เห็นชัดมากเลยว่า ต้นเขา ตอบสนองต่อปุ๋ยดีขึ้นต้นมีสุขภาพดีขึ้นคือตอนนี้พยายามกำลังจะทำใบเป็นใบชุดที่2ครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยไนโตรเจนเรายังมีน้อยเกินไป คือเรื่องการใส่ไนโตรเจนเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าใบชุด2ให้ลด ไนโตรเจนลงซึ่งอันนั้นน่ะมันใช้ได้สำหรับสวนที่มีอินทรีย์วัตถุสูงแล้วก็รอบแรกใบแตกมาดีแต่ถ้าเกิดของเราใบแตกมาไม่ดีอ่ะเราจะต้องมีการเพิ่มไนโตรเจน เพิ่มตัวอินทรีย์วัตถุ อยู่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อส่งให้ใบชุด2เนี่ยเข้ามาดี แล้วก็ตัวปุ๋ยตัวเนี้ยพอมันเป็น slow release เนี่ยเราใส่ลงไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดปล่อยไนโตรเจนให้กับต้น มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ปริมาณปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็จะ พอเหมาะพอสมนะครับ กับความต้องการของต้นทุเรียนเรามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพยายามไปตามใส่ต้นอื่นๆดูก่อนนะครับ โอ้ครับ โอ้นี่มีกล้วยกินด้วยวันนี้ เยี่ยมแล้ว มีกล้วยหอมกินแล้วงานนี้ นี่แจ่มมาก ต้นหนึ่งครึ่งโลพอใส่ทุกต้นเลยแล้วกัน